ทราบกันหรือไม่ว่าช่องบนแผงคอนโซลหน้าเขามีไว้ใช้ทำอะไรกัน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หลายคนนะครับคงเคยสังเกตเห็นว่าบริเวณช่องแอร์ด้านนอก ทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสาร จะมีช่องแอร์เล็กๆ ติดตั้งอยู่เหนือแผงคอนโซลอีกชั้นหนึ่งแต่ไม่ว่าจะปรับยังไงก็ไม่มีความเย็นออกมาแม้แต่นิดเดียว และเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าช่องดังกล่าวมีไว้ทำอะไร มาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ ช่องอากาศเล็กๆที่ติดตั้งอยู่บนปลายของคอนโซลทั้งสองข้างนั้น เป็นช่องอากาศที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ ไม่ได้ทำไว้หลอกๆ เพื่อความสวยงามแต่อย่างใด แต่หากประโยชน์ของมันนะครับไม่ได้มีหน้าที่เป่าลมเย็นให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายเหมือนกับช่องแอร์ปกติ แต่เป็นเพราะมันมีหน้าที่ไล่ฝ้าสำหรับกระจกหน้าต่างทั้งสองฝั่งนั่นเองครับ เนื่องจากการขับรถนะครับท่ามกลางสายฝนหรือวันที่มีอากาศเย็น อาจส่งผลให้ฝ้านะครับเกาะบริเวณกระจกรถได้ ซึ่งหากกระจกหน้าต่างคู่หน้านะครับ มีฝ้าเกาะอยู่ ผู้ขับขี่นะครับจะไม่สามารถมองเห็นกระจกได้สะดวกมากนัก จึงจำเป็นต้องมีช่องอากาศที่ว่าเพื่อกำจัดฝ้าออกไปอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ วิธีการเปิดใช้งานนะครับก็ง่ายมาก เนื่องจากช่องดังกล่าวทำงานควบคู่กับระบบไล่ฝ้าของกระจกหน้า ด้วยการกดปุ่มไล่ฝ้าที่มักจะรวมอยู่กับแผงสวิตช์ควบคุมปรับอากาศ โดยจะแยกแยะปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้าหรือด้านหลัง ให้สังเกตว่าปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปกระจกโค้งคล้ายกับเวลาเปิดที่ปัดน้ำฝน ส่วนปุ่มไล่ฝ้าหลังนะครับ จะใช้สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทันทีนะครับที่กดปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้า ตัวรถนะครับจะดึงเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสาร พร้อมกับปรับเปลี่ยนทิศทางลมทั้งหมด เพื่อใช้ในการเป่ากระจกบังลมหน้าและกระจกหน้าต่าง โดยระหว่างนี้นะครับอาจมีกลิ่นภายนอกเข้ามาในตัวรถได้ เนื่องจากระบบจะดูดอากาศภายนอกเข้ามาปรับอุณหภูมิของผิวกระจกภายใน ให้ใกล้เคียงกับภายนอกนั่นเองครับ จะช่วยให้ฝ้าที่เกาะอยู่ค่อยๆหายไป แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันนี้ไม่ได้มีกับรถทุกรุ่นนะครับผม รถยนต์บางรุ่นหรือหลาย ๆ รุ่น ไม่มีระบบนี้นะครับ เต็มที่ก็มีแค่ระบบไล่ฝ้าหลังนั่นเองครับ รู้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ลองไปใช้งานในช่วงฤดูฝนนี้กันนะครับผม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ